พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับวิดีโอรีวิวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจากทางทีมงาน SPECPHONE คราวนี้มือถือเครื่องที่รีวิวครับเรียกได้ว่ามาพร้อมกับกระแสแรงสุดๆ และที่เคยบอกกันไว้ครับว่าห้ามพลาดด้วยกันทั้งปวง นั่นก็คือ iPhone 6 Plus นั่นเองครับ เริ่มจากการดีไซน์ครับ ต้องบอกว่าคราวนี้ Apple จัดการปรับเปลี่ยนดีไซน์ของ iPhone สมัยนะครับ เห็นได้ชัดสุดก็คือการเปลี่ยนจากเน้นเหลี่ยมมุมมาเป็นการเน้นความโค้งมนแทนทำให้สัมผัสโดยรวมของตัวเครื่องดูนิ่มนวลเป็นหนึ่งเดียวกันมากขึ้นนะฮะ ที่สำคัญอีกอย่างก็คือมีการปรับเปลี่ยนให้ปุ่ม power ย้ายมาอยู่ฝั่งขวาของตัวเครื่องแทนนะฮะทำให้สามารถใช้งานได้ถนัดมือยิ่งขึ้น หน้าจอของ iPhone 6 Plus ครับมีขนาด 5.5 นิ้วครับความละเอียดระดับ Full HD ส่วนของฝาหลังครับยังคงใช้วัสดุเป็นอลูมิเนียมอโนไดซ์เช่นเดียวกับ iPhone 5s ให้สัมผัสการใช้งานที่ดีครับ โดยรวมแล้วเรื่องบอดี้และดีไซน์จัดว่าโอเคเลยทีเดียว จะติดก็แต่กล้องหลังที่นูนขึ้นมาจากฝาหลังประมาณ 1 มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ ซึ่งตรงนี้แนะนำว่าให้ใส่เคสด้วยจะดีที่สุดครับ ส่วนเวลาถือมาโทรจริงครับ ตัวเครื่องอาจจะดูใหญ่ไปนิดนะฮะ แต่ถ้าใครที่ใช้งานมือถือจอใหญ่อยู่แล้ว ถือว่าไม่ใช่ปัญหาเลยครับ ด้วยความที่ iPhone 6 Plus รวมถึง iPhone 6 มาพร้อมหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นครับจึงอาจจะไม่สามารถใช้งานเครื่องด้วยมือเดียวได้ถนัดนะครับ ตรงนี้ Apple ก็ได้เตรียมฟีเจอร์ Readability มาแล้ว การใช้งานง่ายมากครับ แค่แตะที่ปุ่ม Home 2 ครั้งติดกัน หน้าจอก็จะหดลงมาให้เราสามารถเข้าถึงไอคอนแถวบนได้นะครับ สามารถจิ้มสั่งงานส่วนบนของแอป รวมถึงสามารถเรียกแถบ Notification ลงมาได้อย่างง่ายดาย ส่วนการพิมพ์ข้อความด้วยคีย์บอร์ดครับถ้ามั่นใจว่าจะพิมพ์ด้วยมือเดียวก็ยังได้ครับ แต่ต้องเสี่ยงกับที่เครื่องอาจจะหลุดมือนิดนึงนะฮะ ทางที่ดีก็ใช้ 2 มือจะดีกว่า ส่วนความลื่นไหลของการใช้งานนะครับ เอาชื่อของ iPhone มาการันตีได้เลยครับ จะติดแต่ก็เรื่องแรมที่ยังให้มาแค่1 GB เท่าเดิมครับ อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ดูว้าวสำหรับฝั่ง Apple แต่เป็นฟีเจอร์ที่ชาว Android มีใช้งานมานานแล้ว ก็คือความสามารถในการพลิกหน้าจอและใช้แอปในแนวนอนได้ครับ ซึ่งลักษณะก็จะคล้ายๆกับบน iPad นั่นเอง โดยแอปที่สามารถใช้งานได้ก็อย่างเช่นพวกปฏิทินแกลเลอรี่รวมถึงหน้าการตั้งค่าต่างๆครับ โดยเครื่องจะจัดการหมุนหน้าจอให้อัตโนมัติเมื่อเราพลิกแนวการถือเครื่องครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็สามารถปิดได้จากแถบ Action Center ได้เลย สำหรับเรื่องกล้องครับ iPhone 6 Plus ยังคงเลือกใช้กล้องหลังความละเอียด 8 ล้านพิกเซลเช่นเดิม แต่อัปเกรดเทคโนโลยีภายในนะทำให้ภาพที่ออกมาดูสวยงามมีมิติมากขึ้นครับ โฟกัสได้เร็วขึ้น ทั้งยังปรับแสงสว่างขณะถ่ายได้ง่ายกว่าเดิมอีกด้วย สำหรับการถ่ายวิดีโอรอบนี้มีการอัปเกรดการถ่ายวิดีโอ slow-mo ให้ถ่ายได้ frame rate สูงสุดถึง 240 เฟรมต่อวินาที จากเดิมที่ถ่ายได้แค่ 120 เฟรมต่อวินาทีเท่านั้นนะส่วนกล้องหน้านี้น่าจะถูกใจคนชอบเซลฟี่แน่นอนครับ เพราะภายในได้รับการอัปเกรดให้สามารถถ่ายภาพได้สว่างยิ่งขึ้น ภาพคมชัดกว่าเดิม รับรองว่าอาจจะมีถ่ายเพลินจนเมมเครื่องเต็มเลยก็ได้ฮะ และนั่นก็คือการรีวิว iPhone 6 Plus ทั้งหมดจากทางทีมงาน SPECPHONE TV ครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรับชมการรีวิวตัวเครื่องแบบเจาะลึกแล้วก็ตัวอย่างภาพถ่ายสวยๆครับ ให้เข้าไปเลยครับที่ www.specphone.com